สวยมากเลยข้าวโพดยาย ฝักเต็มเลยเนาะ เต็มทุกอันเลย เล็กๆแต่ก็เต็ม แต่เสียดายเสียดายเพื่อนๆเลย ถ้าเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวมันจะออกเหลือง อันนี้มันออก ขาวๆหน่อย ไอ้ข้าวโพดหวานน่ะ เสียดาย เฮ้ย อันนี้น่าจะใช่เปล่าวะ เนี่ย เม็ดมัน สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ อากาศดีวันนี้เข้าสวนกัน เนาะ เดี๋ยวจะมา ทำอะไรเดี๋ยวตามมาดูกัน <laughs> มีงานให้ทำเยอะเลยเพื่อนๆเอ้ย ก่อนอื่นให้ยายเอาเศษอาหารไปให้ไก่ก่อนนะคะ นี่ดู เดี๋ยวมันจะตัดโหระพา ตัดกระเพรา แมงลัก มะระ เก็บก่อนไม่เก็บแต่มันจะแก่ แล้วก็นี่ใบมะเขือ เดี๋ยวจะตัดออกมั่งนี่มันออกมาใหม่อีกแล้วนี่ ไปด้านนู้น ไปไหนนู้นไป ไปไปไปเข้าไปด้านนู้น เข้าไปด้านนู้น เข้าด้านนี้เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ไปสวนอีก ไปด้านนู้นไป ไปด้านนู้น ไป ไป ไปด้านนู้น ไป ชอบกินหญ้า เดี๋ยวหาอาหารให้กระต่ายก่อนเพื่อน โอ้ยต้นนิดเดียวดู ต้นนิดเดียวดู เมล็ด แวดิดแวดิด โอ้ย สตรอเบอรี่ ไม่เห็นสตรอเบอรี่เลย เอาถุงมือมาก็ มีอยู่ถุงเดียว สตรอเบอรี่ยายไม่เห็นแล้วนี่ เห็นแต่หญ้า เขาขุดรูเพื่อนๆ ถ้าไม่มี กระดานแผ่นกระดานอยู่ข้างล่างนะ ขุดรูออกมาแล้วนี่ ดู แต่ว่าข้างล่างยายเอาแผ่นกระดานวางไว้หมดเลยนะ ขุดซะใหญ่เลยนี่ อร่อยใช่ไหมล่ะ ใบบีทรูท <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรโหระพาเพื่อนๆดู ยายจะตัดเอา ใบที่ดีๆหน่อย ไปลวกไว้ แล้วก็ตัดออกเพื่อมันขึ้นยอดมาใหม่เนาะ นี่นะคะยายตัดออกไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นมาใหม่หรือเปล่า นี่อันที่ไม่สวยไม่สวยเอาทิ้งโน่นมัน เดี๋ยวจะไปเลือกแล้วก็ไปลวกแช่แข็งไว้เนาะ กะเพราเอาไว้ก่อนเดี๋ยววันหลัง เพราะว่าเดี๋ยวงานเยอะ เนี่ยเดี๋ยวไปเพราะว่าอันนี้มัน ต้องไปเลือกอีกเนาะอันนี้เอาไว้ก่อน แมงลักเอาไว้ก่อน เนาะต่อไปก็เดี๋ยวจะมาตัดใบมะเขือ ดีเนาะนี่ครึ่งหนึ่งตายนายตัดออกไง มารอด ตกแต่งใบมันออกหน่อยนึง ให้มันโล่งๆเนาะ ยายเขาทำก่อนเด้อ นี่เสร็จแล้วนะคะกำลังโอ้นี่ดูมันร่วงนี่ ออกดอกใหม่มาเยอะนะเนี่ยแต่ร่วง จะติดอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่มันก็มีติดมั่งแหละเห็นไหมเนี่ยอันนี้ติดแล้วนี่ นี่ เนาะมันอาจจะเป็นดอกตัวผู้ดอกตัวเมีย นี่เห็นไหม อืมเดี๋ยวยายจะตัดหมดแล้วนี่เนาะ ก็ทำก่อนเด้อ ทำงานแบบสบายๆเลยวันนี้ เสร็จแล้วนะคะ นี่ เหลืออยู่ไม่กี่ลูก ไว้เก็บกินไปเรื่อยๆแหละเพื่อนๆเนาะ มันมีตามมาเรื่อยๆ ล้นๆเลยทีนี้ ตัดใบ ตัดรอบที่สามแล้วเด้อนี่ ยายตัดใบมัน เนาะ มา เนี่ย จะมาดึงหญ้าแถวๆนี้ออก เนาะ พริกยายเริ่มสุกแล้ว อืม เสร็จแล้ว เริ่มสุกแล้วนี่ ดูดิ ไม่ต้องทำอะไรหรอกพริกนะ ไม่ต้องทำอะไรยายพูดเสมอ ดกทุกปี ขนาดยายไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย ไม่ได้แบบหืม เห็นไหมเพื่อนยายเขาถอนหญ้าออก ไม่เห็นมีหญ้าเลยสักต้น แต่ของยาย นี่แหละ ขุดๆทมๆ เนาะ ดูดิ ดกทุกปี เสียดายมันไม่สุกเพื่อนๆ มันสุกอยู่แต่มันสุกไม่เยอะ มา ทีนี้เดี๋ยวยายจะถอนหญ้าแถวๆนี้เนาะ เอาหญ้าให้กระต่ายด้วย ทำความสะอาดไปด้วยเนาะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ นี่แค่ดึงดึงออกเนาะ นี่โหระพาก็สวย แมงลักเยอะเลยแถวๆนี้ เพราะยายเอาเม็ดมันมาโรยโรยโรยไว้ นี่ขึ้นเองนะคะ นี่ เอาเม็ดมันมาหว่านหว่านหว่านไว้นี่ อันนี้ปลูก นี่หอม หอมเอาไว้เอาพันธุ์ ดึงกินมั่งเอาไว้เอาพันธุ์มั่งเนาะ นี่ สวย ปลูกรอบสองเนาะเพื่อน ไปสถานีต่อไปก็ไปตรงผักที่ปลูกใหม่วันนั้น ตรงนี้ไปทำมาด้านโน้นดีกว่า ด้านโน้นร่มดี ไม่ร้อน เนาะ ยายจะตัดอันนี้ก่อน เมล็ดสลัด
Okay.
สาม
Aber jetzt riecht es nicht so schlimm wie früher, nur bei der Hitze, glaube ich. Jetzt momentan stinkt es nicht so. Bei der Hitze, hallo, drüben auch, hat auch gestunken. Oh, ich schwitze schon wieder, das ist Wahnsinn.
นี่ เดี๋ยวก่อน วันนี้ยังก่อน จะถอนหญ้าออกเสร็จพวกนี้เสร็จก่อนแล้วค่อยพรวน เนาะ วันนี้ขอตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะเอาปุ๋ยเอาอะไรมาใส่ผักบุ้งให้มันสวย ยิ่งถอน ตัวทากก็ยิ่งเห็น <laughs> เนาะ อยู่ในร่มนี่ถอนออกทีละนิดทีละนิด นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆ เฮ้ยผักบุ้งจะได้เด็ดกินแล้วผักบุ้ง <laughs> ผักบุ้งหมดอายุนึกว่าจะไม่ขึ้น เดี๋ยวปุ๋ยมาใส่หน่อย ไปเอาน้ำอันนั้นมารดดีกว่ามั้งปุ๋ยอะไรนะเออเดี๋ยวไปเอาปุ๋ยอันนั้นมารด ปุ๋ย ปุ๋ยปุ๋ยอะไรนะที่ยายทำมันก่อน นมสด <laughs> เนาะ ไปเข้าบ้านก่อนจะหกโมงแล้วไปทำกับข้าวกินก่อนดูก่อน ขยันก็ออกมาถ้าออกมาก็ได้แป๊บเดียวนั่นแหละเพื่อนๆมันมืดไว สวยเนาะนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาพรวนดินตรงนี้ ปลูกสตรอเบอรี่นะคะ ตรงสตรอเบอรี่นั่นก็ยังไม่ได้ถอนหญ้าออก <laughs> เดี๋ยวเก็บข้าวโพดไปต้มกินดีกว่า ดูที่อันใหญ่ๆมันอันเดียวกันไหมข้าวโพดข้าวเหนียวไม่อร่อยยายไม่ชอบกิน บางคนก็ชอบยายไม่ชอบหวังว่าใหญ่ๆนี่เป็นข้าวโพดหวานนะ ยายตัดแต่อันเล็กๆไปวันก่อนของไทยเรายังเป็นยังไงอะ โอ้โหเพื่อนๆดูดิ <laughs> ข้าวโพดฝักหนึ่งนี่ งงมากเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อันแขนง นี่ไปทำข้าวโพดอ่อนเนาะทำราดหน้าเนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> ไปมาๆนี่เหลือเล็กนิดเดียวเนาะเพราะอันนี้มันแยง แต่ยายก็ไม่เป็นไรหรอกเอาไว้งั้นแหละ เอาไว้ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูเนาะ นี่อันนี้ใหญ่ นะ โอ้อันนี้ก็หลายอันโอ้อันนี้ก็หลายอันเนาะ โอ้นี่มันงามเกินเนาะ ไว้ทำราดหน้า เก็บไปทำราดหน้าวะนี่อันนี้มันไม่มีฝักหรอกนี่มันข้าวโพดอ่อน ยังไม่แก่ จะเก็บเอาฝักใหญ่ๆไป ดูสิลองดูก่อนว่ามันใช่ข้าวโพดหวานปะ ไม่ใช่หรอกมั้ง เสียดายเด้ อุตส่าห์ปีที่แล้วอร่อยอร่อย หวานดี เอาไปแช่ไว้ก่อน มีคนเขาบอก เออ เอาไปแช่ไว้ แล้วอันนี้ไปต้มก่อนที่เหลือ กินไม่ทันไปแช่แข็ง บอกแช่แข็งได้ เอาเดี๋ยวตัดต้นมันไปให้แกะกินก่อน สวยมากเลยข้าวโพดใหญ่ ฝักเต็มเลยเนาะ เต็มทุกอันเลย เล็กๆแต่ก็เต็ม แต่เสียดายเสียดายเพื่อนๆเลย ถ้าเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวมันจะออกเหลือง อันนี้มันออก ขาวๆหน่อย ไอ้ข้าวโพดหวานอะ เสียดาย เฮ้ย อันนี้น่าจะใช่เปล่าวะ เนี่ย เม็ดมัน มันมันสองซองยายปลูกแต่ว่า มันน่าไม่น่าจะใช่หรอก เพราะว่าซองอันเดียวกันนะ เนาะ ไม่เอา ตอนแรกว่าจะเอาไว้พันไม่เอาแล้ว เดี๋ยวค่อยซื้อพันธุ์ใหม่มาปลูก ของไทยเรานั่นแหละข้าวโพดหวาน แต่ว่า จะได้กินหรือเปล่า ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆ ยายขอเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะ คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ บ๊ายบาย